ทั่วไป
ใช่ เพราะว่าเป็นนางเอกอันแน่ออนทัวร์จะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเก่งรอบด้านค่ะ
เออต้องล้มเป็นด้วย
<chuckles> เราต้องล้มเป็นด้วย วันหน้าไม่แน่นะคะ
ไม่ล้มเป็นลุกมันจะแข็งไง
อ๋อ
ลุกลุกขึ้นไม่ต้องมาแล้วมั้ง พี่มาไม่ได้แน่เลย
พริก พริก จะมาได้ไง เอาเลยเอาเลย พริกนั่น
เนี่ย
ไม่มีทางค่ะ หนูจะไม่ยอมล้มค่ะ
เอ้า แล้วพาพี่มาทำไมเนี่ย
<laughs>
พี่ก็ดูมีทาง
สุดยอดเลยที่แน่ลุยลงมา
ดินน้ำตอนนี้มันลึกพี่นึกว่า
ใช่ค่ะ ก็ดูบรรยากาศพ่อพี่เนี่ยบอกว่าชอบมาดูเขาหาปลามากเป็นเขาได้ปลาใหญ่ไหมคะพี่ที่นี่
ไม่ได้ไม่ใหญ่เลยเป็นจันเนี่ย น้ำน้ำปลามันจะขึ้นช่วงนี้ช่วงน้ำที่ฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำแดงๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็มีทั้งจันแล้วก็มีทั้งเบ็ดเนี่ยวางกันเงี้ยเป็นชาวบ้านหาเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเขาก็มาเดินดูกู้กู้ปลากันแต่ว่าถ้าเห็นมันได้ปลาก็ดูง่ายๆพี่ลงไปดูหลายทีแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่ไม่เคยเห็นเขาได้เลย
ไม่เคยเห็นเขาได้
ต้อง ต้องมาเช้าๆอ่ะเวลาเขามากู้อ่ะตีห้า
อ๋อ อ๋อ ต้องมาแต่เช้านะถึงจะเห็นว่าเขาได้ปลาหรือเปล่านะคะ ใช่มันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นพอดีปลามาเยอะนะพี่ แต่ที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกสวยมากนะพี่ ค่ะ ถ้ามาดูตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมากที่นี่คือมันเป็นเห็นแนวเขาพอดี ค่ะจะช่วงมาช่วงเย็นพี่ต้องลองมาขับรถเที่ยวแถวช่วงเย็นดู
มีเขาได้ปลาวะเนี่ยอันนี้มันหล่นนะ
อะไรนะพี่
ไม่รู้อันนี้เขาได้ปลาหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ดักอยู่
อ๋อ
ดักเต็มเลย
ค่ะ
ไม่กล้าไปยกดูไงเดี๋ยวเขารู้ว่าคนมาแอบดูไง
<laughs>
เขาด่าเอา
เดี๋ยวเขารู้ว่าพี่แน่เป็นคนเอาปลาเขา
ถ้าไปโยกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาด่า
เขาด่าจริงนะเขามาดูคลิปว่าไอ้ที่เขาขโมยปลาน่ะ
ตัวใครตัวมานะไม่หนึ่ง
กับดักเยอะมากเลยเนี่ย
<laughs> กับดักเยอะมาก อืมเขาดักไว้นะ แต่ว่าลมเย็นวันนี้คือบรรยากาศเป็นใจอยู่นะคะ ไม่ร้อนไม่ไม่ฝนไม่ตกนะคะ ก็ออกครึ้มๆ ก็จะต้องพาพี่แน่ไปชิมกาแฟที่ร้านนี้ค่ะ
ได้ได้งั้นงั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยววนกลับไปทางนู้นเนาะ
ได้ค่ะได้
ทางบ้านในสอยใช่ปะ
ค่ะ
อันนี้เอามาคนละคัน
อุ้ยคุณอันแน่สวัสดีค่ะ
<laughs>
ผ่านหลายรอบไม่ค่อยได้แวะเลย
โอ้ยดีใจจังเลยลูกพีช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เจอพระเอก
ได้เจอพระเอก
ลูกพีชแล้ว
พระเอก
มาเจอประยมจนได้วันนี้นะคะ
พระเอกตัวปลอมพระเอกตัวจริงคนนี้อยู่ในใจกันแล้วครับ
อ่า ค่ะ
แล้วพีชจะพามาเลี้ยงกาแฟเห็นพีชมาถ่ายน้ำมันงาอิดน้ำมันงาทำน้ำมันงา
อ๋อขอบคุณมากเลย
ค่ะ
วิวสวยผมไม่กล้าแวะผมกลัวผมกลัวกลัว
เป็นเกียรติมากเลยนะคะเนี่ย
ประยมมีอะไรแนะนำไหมคะวันนี้นอกจากกาแฟแล้วงาแล้ว อะไรที่อร่อยบ้าง
น้ำพริก
มีน้ำพริกไหมคะ
น้ำพริก
พูดเล่นพูดเล่นครับ
อยากกินน้ำพริกเพื่อนพักมากประยม
อ่า
อยากกินน้ำพริกเลย
เฮ็ดกินก็เลียววะ
เราได้ค่ะ
อ่าลูก
พูดพูดเล่นครับมาโยเอาเอาเอากาแฟนะ มีคาปูชิโน่เย็นไหมครับ
เก่ง
มีค่ะ
คาปูชิโน่เย็นครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่แน่ไปดูวิวเนาะที่ร้านด้วย
อ่าครับ
อ่า
ค่ะ
ไปเที่ยวเขาหินน้ำมันงาก่อนปะ
ค่ะ
ลงลงข้างล่างปะ
ได้ครับพี่ครับนะ
ลูก
ค่ะ
ลูกพีชพาทัวร์ไปลงไป
ลูกพี่พาทัวร์
ได้ครับเอากุญแจก่อน
ลงไปดูงาเราด้วย
เอาเจอ ค่ะอ๋องาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อ่า งากำลังออกดอก อ๋อคนคนชงเข้าไป นู่นเดี๋ยวป้าชงไหม
อ่า
อ๋อเดี๋ยวหนูไว้ส่งเองค่ะ
ป้าชมเลยเนี่ย
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เพชรขอถอดรองเท้ามาเพชร
ไม่รู้ไอ้ ชามะนาวเย็นไอ้ชามะนาว
อ๋อค่ะ
พี่จะกินชามะนาวได้ไหมครับ ถ้าชามะนาวจะง่ายกว่าไหม
หรือว่าเอา กาแฟก็ได้ค่ะพี่แน่ อันนี้ถึงระดับเจ้าของร้านต้องชงอร่อย
ได้ค่ะ พอดีพอดีให้น้องเขาไป
เอออ๋อ
ใส่
ไปไปซื้อน้ำมัน
ใส่
อ๋อ
อ๋อเอาจิ้มแล้วเอา
ค่ะ
ตัดหญ้ากัน
ได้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 ครับ
เอาคาปูชิโน่เย็นแล้วก็ชาเขียวสองแก้วน้าเอาชาเขียวหรือชาเย็นคะ
อ๋อ
ชาเย็นค่ะ
เอาชาเย็นใช่ไหมเอาชาเย็นแก้วชาเขียวแก้วอ๋อแล้วก็ของกิน
กดตั้ง กดตั้งรูไหมอย่างไปมักกินเดียว
อ๋อ ของกินไม่เอาค่ะเอาไปไหม
เมนูมีไหนลูกมียังอีน้องกว่า กว่าซื้อน้ำมันมันไปยม
อ๋ออ๋อเอาไก่ไก่จ้อไปอ๋อ
อ่ารู้ติดเลย
ค่ะ
กำคืนไปกินนะนะลงก่อนเลยต้องรวมก่อนนะ
ไก่จ้อแล้วก็กินผัดซอสได้ไหมอย่างก็เอาไปเลย
เป็นปลา
อืม
กินปลาก่อนได้
เออเอาเข้าเมนูจากเขาเอา
นี่นะ
เขาแบบง่ายๆ
เขาผัดกันแล้วเขาผัดกับข้าวกันเลย
ข้าวผัดก็ได้ ข้าวผัดหนึ่งก็ได้หรือเขียนไปเลยอ๋อได้แล้วนะคะ
อ่า
อันนี้คือ
อันนี้ก่อน
เมนูอะไรบ้างที่ได้ไปแล้วโอ้คาปูชิโน่ของพี่แอนแน่นะคะ ให้เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟค่ะเด็กเสิร์ฟค่ะ
ตากล้องค่ะ
<laughs> เป็นตรากล้องคือความสามารถอันนั้นมาก ถ่ายแบบให้พีชสวยมากนะคะ เมื่อกี้คือใช้ความสามารถมาก
ได้แล้วค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับโอ้
คาปูชิโน่เย็นค่ะพี่แอนแน่ค่ะ
ขอบคุณครับ
วิวสวยไหมคะพี่
ความมะยมสวยมากครับ
อุ้ยตรงนี้สวยมาก
อันนี้งาเขากำลังโตเลยอะดอกงาสวยมากแล้วเห็นวิวด้านล่างไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาปลูกงาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์
คือ ผ่านมาหลายทีแต่ว่าไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ากลัวมาแล้วไม่มีคนพามาเที่ยววันนี้โชคดีมากเลยที่น้องพีชพาพี่มาแล้วก็เอ่อได้ได้มาดูวิวได้เก็บบรรยากาศจริงเย็นๆน่าจะสวยนะเพราะหน้าเขาน่าจะติดไฟ
ค่ะ ค่ะ สวย สวยจริงค่ะ แล้วก็เห็นภูเขาสลับข้างหลังสวยมาก
อืม
ค่ะ
จริงๆวิวดีมาก
โรคหัวใจ
กับข้าวก็ได้แล้วนะคะ เออ ใช่เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ <laughs> น้ำจิ้มรูปหัวใจ
ใจตรงกับใครเนาะ
<laughs> ก็มีไก่จอนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดนี่ จานนี้สั่งพิเศษได้พี่แอนแน่เลยนะคะ พี่แอนต้องกินข้าวก่อนค่ะ ยังไงนะคะ
อ้าว
อ๋อ กับข้าวมาแล้วค่ะพี่แอนแน่ค่ะ
อ้าว
ไปพี่กินข้าวก่อน กับข้าวก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่จะพาพี่แอนแน่มาแล้วก็ขาดไม่ได้คือกินนะคะ <laughs> เพราะว่าพี่พาพี่แอนแน่มาใช้งานหนักมาก ขับรถมาไกลมาก
กินข้าวละมื้อไง
ค่ะ
น้องพีชเออน่ารักมากเลยสั่งข้าวมา
ค่ะ
ให้ผู้เฒ่า
<laughs>
น้ำลายไหลเลย
ก็วันนี้ก็คือต้องอยากขอบคุณพี่แน่มากนะคะ ที่
ครับ
พามาอ่าให้ได้ลองรถใหม่ด้วยได้ขับรถก็คือไว้ใจหนูมากจริงๆพี่แน่เชื่อใจหนูมากที่ให้ขับรถแต่หนูก็เชื่อใจตัวเองว่าโอเคขับรถพี่แน่แล้วได้ค่ะ
ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกล้มล้มมาเยอะกว่าจะมาถึงเรามันไม่ใช่รถมือหนึ่งไงมันก็
อ๋อล้มมาเยอะ
ผ่านประสบการณ์ของคนอื่นมาเยอะน้องมด
ค่ะ อ๋อ
น้องมดก็เอาไปเจิมคนแรกแล้ว
เอาไปล้มเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพีชเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูดิว่าจะล้มไม่ล้ม
<laughs> ค่ะ
ทางก็ทางวิบาก
ค่ะก็มันเป็นทางลุยๆหน่อยค่ะก็ต้องลองเผื่อในวันหน้าไปออกทริปกับพี่แน่ก็เผื่อจะได้ขับก็ต้องให้มันชินมือไปก่อน
ใช่เพราะว่าเส้นเส้นทางป่าเนี่ยมันต้องไปอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
คันนี้คือกะว่ามาลุยไงไม่ได้
ค่ะ
รถที่ว่าวิ่งบนถนนทั่วๆไป
ใช่ เพราะว่าเป็นนางเอกอันแน่ออนทัวร์จะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเก่งรอบด้านค่ะ
เออต้องล้มเป็นด้วย
<chuckles> เราต้องล้มเป็นด้วย วันหน้าไม่แน่นะคะ <chuckles>
ไม่ล้มเป็นลุกมันจะแข็งไงถ้าถ้าคือล้มไม่เป็นนะวันไหนล้มมาปั๊บแล้วมันก็จะเจ็บเยอะไงครับ
อ๋อ ค่ะ
นะต้อง
จริง
ต้องแบบนี้แหละ
ค่ะ
จริงๆถึงจะแบบเก่งได้ไง
ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าข้างหน้าพี่แนจะพาหนูไปเจอกับอะไรนะคะ
อืม
แต่ก็เตรียมใจไว้แล้ว <chuckles> แน่ๆเลย <chuckles> ค่ะ
อืมกับข้าวอะไรมาก
เดี๋ยวจะให้พี่ได้กินข้าวก่อนเนาะ
แน่นอน
แล้วก็เดี๋ยวพาพี่แนไปดู location ข้างล่าง วิวข้างล่างว่าสวยแค่ไหน แล้วเดี๋ยวเราไปปิดทริปกันค่ะ
อืม ครับ คืออะไร
ค่ะ
ไปได้ไหมคะ
ลงแบบเป็นยังไง มาลงอยู่เขา
ฮะ
มาลงอยู่เขาเขาเขียนแล้วเหรอ
โจนี่เหรอ
ทางวิบาก เดี๋ยวพี่ไปให้ดูว่าดูลายพี่อ่ะ กลัวเปล่า ดูเชือกชันดูพี่ก่อน เดี๋ยวนะตรงนี้มันจะเป็นดินระบางหน่อย ลุกลุกขึ้นไม่ต้องมาแล้วมั้ง พี่มาไม่ได้แน่เลย
พริก พริก อย่ามาได้เลย เอาเลยเอาเลย พริกนั่น พริกเดี๋ยว
ได้บ้าได้บ้ามาตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
ได้ไหมคะพี่
ได้แล้ว
กลับบ้านไงคะ
พี่ใครหลอกให้มาเนี่ยทางไปแค่ โอ้ยพี่นึกว่าล้มไปแล้วเนี่ย
คะ
ไม่มีทางใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีทางค่ะหนูจะไม่ยอมล้มค่ะ
เอ้า แล้วพาพี่มาทำไมเนี่ย
<laughs>
พี่ก็นึกว่ามีทาง
สุดยอดเลยพี่แน่ลุยลงมาพี่
ดินน้ำตรงนี้มันลึกพี่นึกว่าพีชอ่าหัวทิ่มอะไรเนี่ยเพราะ
นึกว่ามาไม่ได้นะ
เพราะว่ามันลึกมากเลยพอหน้ามันตรงนี้มันโคลนเลยถ้าคือถ้าจมก็คือจมไง
ใช่
ใช่ค่ะพี่ใช่ใช่
อืม
เอากี้หน้ามันจมไหม ถ้าถ้าถ้าเป็นรถพี่เนี่ยคือถ้าเอาตีลงคือล้มเลยเพราะว่ามันสูงนี่คันนี้ไม่สูงเท่าไหร่ไง
จมค่ะพี่
เออนะแล้วเราพี่มาทำไมทางก็
ค่ะ
นึกว่าขึ้นมาไม่ได้
ไม่มี
หลอกพี่มาในป่าค่ะ
เออโอเค
เราให้มาดูวิว
ค่ะก็จะเป็น location ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มันเป็น
ริมน้ำนะเออ
จริงๆน้ำมันจะใสแล้วมันก็
เพชร
เออ
เลิก
ร้อยมาดูวิว
เออเราให้ดูอยู่นะเออได้
หลอกให้พี่แน่ข้ามน้ำ
ดูขากลับอีกทีคราวนี้ใครจะล้มไม่รู้อะแต่พี่ไม่รอแล้วแหละ เออนะ
เนี่ยค่ะจะเป็น
ถ้ากลับไปทีก็ตัวใครตัวมัน
ครับ
<laughs> น้าไม่กล้าข้ามละ
อ๋ออันนี้คือที่ของป้าพี่ยมเขาเนาะ
ป้ายมใช่เป็นที่ของป้ายมหมดเลย
อ๋อเป็นเป็นแพแต่สวยครับไว้ไว้มานั่งเล่นอะไรถ้าน้ำใสๆเนาะ
ใช่ไม่ทำกับข้าวได้นะพี่มีเตา
หาปลาได้อะไรได้ รอนางเอกอยู่
ค่ะเดี๋ยวหานางเอกให้พี่แน่ก่อนค่ะ
ครับเยี่ยมมาก
สุดยอดมาก
อ่ะกลับดีกว่าเดี๋ยวพี่กลับทีละคนดีกว่าเนี่ย
โอเคค่ะ
คอยดูนะขากลับนี้ให้พี่นำหรือว่านำพี่
พี่เอาไงดีคะ
แล้วแต่พี่นำก็ได้แต่พี่จะพูด
ค่ะพี่
นะ พี่มีพอค่อยๆลงนะไม่ต้องเร็วกว่าพี่หน่อยแต่มัน
ไหวไหมเนี่ย อ้าวไม่
ครับมา เอาเลย เก่งเก่งใช้ได้ใช้ได้ กลัวมากเลย เก่งนะเก่งเก่งใช้ได้
พี่พี่สงค่ะพี่ ผ่านบททดสอบ
นึกว่าจะไม่ผ่าน
ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็โอเคแล้วมันดี
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าจะพาไปเที่ยวแถวริมคันนาสารีบมา
ไม่ไล่ไปนะวะ
เปียกด้วยเนี่ย
เปียกไม่เป็นไรค่ะพี่สนุกดีค่ะลุยดูดี
รถพีชล้มยังไม่เท่าไหร่มันง่ายรถพี่ล้มนี่คือ
อืม หนักมากเลย
สามคน
<laughs> ช่วยกัน
เคยอยู่ใช่ป่ะ
หนักมากใช่ไหม
นั่นแหละเออ
พี่มอสพี่มอส
เออ
ไปช่วยพี่แน่ค่ะเนี่ยสวยไหมพี่
ครับ สวยสวย
มีงานน้ำค่ะ
อ๋อที่เขาทำไอ้นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
งาเนาะ
ค่ะ ก็มีที่เดียวในประเทศไทยค่ะพี่
อืม นี่นะ
ค่ะ
ทำมันงานะ
สวย
อ๋อ
แล้วก็หาดูยากมาก
อันนี้เหรอที่เขาป้ามะยมอ่ะเออ
ใช่ของตามอยู่
มานั่งเล่นก็ได้ถ้ามันถ้าช่วงที่แบบหน้าหนาวที่ว่าวิวเนี่ยสวยทำนู่นทำนี่ดู
สวย ใช่
นู่นเพชรที่หน้าขับไปแล้ว
ค่ะไปแล้วฝนมันลง
อันนี้ห้องน้ำเนาะ
ไม่ใช่ค่ะพี่อันนี้เป็นห้อง
เขานั่ง
งา
มันตายแล้ว
ตายแล้วพี่ห้องห้องสกัดงามันต้องเปิดโล่งๆข้างบนเพราะว่ากลิ่นงามันแรง
อืมครับ
สกัดงากับถั่วลายเสือพี่
อืม
น้ำมันถั่วลายเสือค่ะ
อืม โอเค
ก็ครบนะค่ะโอเคก็วันนี้นะคะก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เน่มากๆนะคะ
เช่นกันครับ
ค่ะที่พามาลุยพามาสนุกสนานกับการขับรถนะคะก็ ตื่นเต้นดีนะคะ
ลองฝีมือไงว่าวันน่าจะเอาพีชไปเข้าป่าได้ไหม
<laughs> ค่ะ เนี่ยก็คือมาทดสอบให้พี่แน่ดูว่าไปได้แน่ๆ <laughs> ได้ไหมคะพี่
ได้
ผ่านผ่านบททดสอบค่ะ
ผ่าน
ค่ะ ก็วันนี้ก็
ครั้งแรกก็ผ่าน
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่แน่กลับไปพักผ่อนแล้วเนาะค่ะ ก็รบกวนพี่แน่มาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เนี่ย ก็สนุกดีก็พามาดูมาดูบรรยากาศอะไรในช่วงหน้าฝนของอ่าแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็พอฝนตกแล้วเนี่ยคือต้นไม้อะไรมันก็สวยมันก็เขียวไปถ่ายที่ไหนมันก็สวย location ดีมากค่ะ
ครับ
ก็วันหน้าก็อาจจะได้เจอพี่แน่ในคลิปต่อๆไปนะคะค่ะก็ต้อง
ครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่มากที่มาออกช่องให้หนูค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็น้องสาว
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคงั้นวันนี้พี่จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนาน และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คืออาจารย์นั่นเองที่ทำให้หนูมีวันนี้นะคะ
โอ้โห
หนูโตมาในช่องพี่อันแน่ก็ขอให้หนูได้เดินทางไปตามเส้นทางที่ยังมีพี่อันแน่อยู่ตลอดเส้นทางค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ
นะ ครับดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ดีครับ อะไรนะ